สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคาร อังคารที่แปดนะคะ วันนี้วันพระเนาะ ใครไปวัดบ้าง อิจฉาคนเดินได้เนาะ เลยไปวัด คุณสุก็ทำบุญกับพี่สาวไปค่ะร้อยหนึ่ง ชำระหนี้ส่งไป นะคะ ชำระหนี้ชำระหนี้ส่ง เพราะว่าพี่สาวเขาก็ ไปวัดเป็นแม่ออกวัดอยู่แล้ว ไปทุกวันพระ แล้วก็วันสำคัญอะไรนะคะ เขาก็มีหน้าที่ไปล้างจาน แต่งตัวสวย ไปล้างจาน คุณสุก็ เมื่อเช้าตื่นตีสาม ตีสามฝ่านะคะก็ตื่นประจำนะคะ ตีสามฝ่า รู้สึกวันนี้ตอนเช้าโอเค นะคะ โอเคก็คือ อุณหภูมิ สิบเก้ายี่สิบองศาพอดีพอดีหนาว เย็นเย็น แต่ก็เดินไปสวนหย่อมนิดนึงนะ รีบขึ้นมา วันนี้นะคะ อ่า ขอให้ออกซิเจนนิดนึงนะรู้สึกหายใจไม่ได้ เมื่อวานนี้คุณสุไป อัปเดตเนาะ อัปเดตเรื่องคุณสุ คุณสุไปที่ศรีนครินทร์นะคะ ก็ ไปเอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์ปอดดูปอดวันนี้เมื่อวานนี้ไป หาหมอปอดนะคะ ก็ ก็ถามหมอว่า แต่หมอเขาก็ดูดูอยู่แล้วนะเขาบอกว่า ปอดยังไม่ดีนะเท่าเดิมแต่นี้ก็ ถามหมอว่า จะดีขึ้นเมื่อไหร่ หมอว่ารอดูอีกสามเดือนแต่สิบห้าก็ไปอีก ขยันไปนะ แล้วก็สุดไปก็ ไม่เป็นไรค่ะแต่เมื่อวานกลับมาเหนื่อยมากเหนื่อยได้จนแบบ ไม่ ไม่คุยกับใครเลย เหนื่อยมากเหนื่อยที่ ไอตลอดหอบตลอดเหมือนคนเป็นกระหืดนอนไม่ได้เลย วันนี้ เมื่อคืนก็เลยนอน ตื่นมาตีสามฝ่า ก็โอเคเลย เมื่อวานเนี้ย ถ้าใครเห็นคุณสุอัปเดตเนาะ อัปเดตก็คือ คุณสุเอาเสื้อ สีแดงตัวเนี้ยไปถักด้วยนะคะก็เสร็จดังใจปรารถนาก็คุณสุก็อัดคลิปลง ให้ดูแล้วนะคะ อ่าตัวนี้ก็คือพวงชมพูแขน สองชั้น แขนกระบอกกระดิ่งเขาเรียกแขนกระดิ่งนะคะตัวนี้ นะคะ แล้วก็ คุณสุก็เดี๋ยวแพ็คส่งนะคะตัวนี้คือไซส์ L นะคะ ไซส์ L อันนี้แสงแสงจ้านะแสงจ้าที่จริงคุณสุก็ makeup อยู่นะแก้มก็แดงอยู่แต่แสง แสงพระอาทิตย์นะคะสุใช้แสงพระอาทิตย์แล้วก็คุณเมื่อวานนี้คุณสุใส่ถ้าใครเห็นนะคะคุณสุใส่สีมังคุดใช่ไหมสีมังคุดไป นะคะ เมื่อวานคุณสุใส่สีมังคุดไปนะคะปรากฏว่า ปรากฏ ปรากฏว่าคุณสุใส่แล้ว แขนมัน สั้นไป เพราะว่าคุณสุ เป็นรัดหนึ่งลายนะคะตอนนี้คุณสุเลย เมื่อกลับมา กลับมาบ้านเมื่อคืนก็เลยต่ออีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่สาม ก็ โอเคเลยตอนนี้เห็นไหมคะ นะคะสามชั้นเลยนะคะทำพวงชมพูลงมาเป็นสามชั้นตอนนี้สวยเลยนะคะตอนแรกมันอยู่ตรงนี้อ่ะมันอยู่ตรงนี้แล้วมันทำให้เราแบบใส่ไม่ค่อยสบาย นะคะคุณสุก็เลย ต่อต่อชั่วโมง ชั่วโมง ออกมาเลย ถูกใจตัวเองแล้วค่ะวันนี้คงจะซักเพราะว่า เมื่อวานนี้ใส่ไปอ่า ใส่ไป ศรีนครินทร์แล้ว ก็ต้องซักหน่อย ซักหน่อยเพราะว่าเราถักเพิ่งเสร็จยังไม่ได้ซักแต่คุณสุก็แค่ปรับผ้านุ่มส่วนมากคุณสุไม่ซักนะคะเสื้อนะคะเสื้อคุณสุฝ้ายผสมลินินเนี่ยนะคะเขาจะ ตกสีนิดนึงถ้าสีเข้มนะคะก็คุณสุก็ แนะนำว่า ปรับผ้านุ่มนะคะหรือน้ำยาที่เป็นน้ำนิดนึงแล้วก็ตากในที่ร่มที่มีพัดลมแห้งแป๊บเดียวค่ะนะคะ แห้งแป๊บเดียวก็คือก็คือไม่ต้องตากแดดและสีก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะคะ เพื่อนว่าสวยหรือยัง สวยแล้วเนาะ สวยแล้ว สวยแล้วพอใจพอใจรู้สึกพอใจแล้ว นะคะ ก็ก็ดูหรูหรูขึ้นนะคะดูหรูขึ้นอันนี้คือแต่คุณสุก็จะซักนะคะ ส่วนของลูกค้านะคะคุณสุถักถูกต้องก็สองชั้นนะคะถ้าเป็น X ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล หรือว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ถักแขนนี้ คุณสุคิดเก้าร้อยนะคะถ้า X ถ้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล คิดพันเพราะว่า เพราะมันตัวใหญ่แล้วใช้ไหมเยอะ ใช้ไหมไหมครึ่งอันนี้ใช้ไหม ม้วนเดี่ยว แล้วมันใช้เวลาถักนะคะคุณสุก็ขอ ขอตรงนี้แล้วก็ คุณ ลักกี้ ลักกี้พิงอะไรนะคะที่สั่งเสื้อต่อดอกคุณสุนะคะ ต่อดอกคุณสุสีฟ้า สั่งสีฟ้ากับสีอ่า สีนี้ตัวหนึ่งแต่คุณสุไม่รู้ว่าสั่งสองตัวหรือสั่งตัวเดียวแต่คุณสุถักตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้คือของคุณสุและอีกตัวหนึ่งคุณสุก็ถักมาออกสามหกแต่ถ้าเขาไม่เอา ถ้าถ้าเขาไม่เอาใครจะรับสามหก แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะเป็นตัวใหม่นะคะกำลังกำลังต่อดอกอยู่นะคะ นี่สวยนะคะเห็นไหมคะ คอคอปาดกลมเล็กแล้วก็คุณสุก็จะ ใส่ซับให้นางนะคะใส่ซับให้นางก็คือ ซับสีฟ้า ฟ้าตัวนี้เขาเรียก ฟ้าน้ำทะเลนะคะน้องเอ แม่ขอซับสีน้ำเงินหน่อยลูก นะคะ ถ้าถ้าใส่เข้าไปเขาก็จะเห็นช่องไฟนะคะเห็นช่องไฟสีฟ้านะ นะคะเห็นลาย เห็นลายของเขาแต่นี้คุณสุก็ ถามลูกค้าว่า ถามลูกค้าว่า จะใส่ซับในอ่ะคือสีน้ำเงิน หรือว่าสีฟ้าแต่ลูกค้าไม่อ่านเลยนะคะไม่ตอบเลย ซับของคุณสุนะคะตัวละแปดสิบบาท ห้าตัวก็ สี่ร้อยส่งฟรีนะคะซับคุณสุก็คือจะยืดฝั่งนี้แต่จะไม่ยืดฝั่งนี้ นะคะจะไม่ยืดเลยและสีไม่ตกแล้วก็ใส่สบายแล้วก็เย็นนะคะเวลาสอยก็ สอยตรง ตรงไหล่นะคะ สอยตรงไหล่ พลิก พลิก พลิกเสื้อก่อนนะคะ พลิกเสื้อก่อน พลิกพลิกด้านในออกมานะคะ พลิกด้านในออกมานะคะหนูไอไอ เข็มกัดกับไอ้นั่นแม่ไปไหนล่ะลูก ตะกร้าตะกร้าเข็มอะมาหน่อย นะคะแล้วจับแล้วจับให้เท่ากัน เห็นไหมคะการจับเสื้อให้เท่ากันก็คือ ง่ายนิดเดียวค่ะ จับสาย เห็นไหมคะถ้าชายเท่ากันก็คือจบละ คอเดี๋ยวมันเท่าเองอ่ะใช่ไหมคะไม่อ่ะตรงที่เป็นตะกร้าเข็มนะคะ ที่หนูยกเข้าไป ถ้าเวลาเราพลิกมา พลิกมาเนี่ยอันนี้คือด้านในใช่ไหมคะแล้วเราก็ เสื้อ เสื้อซับเนี่ย เสื้อซับเราก็ คือ คือเสื้อซับเราก็พลิก เห็นไหมคะ พอพลิกมาปุ๊บก็จะเห็นดูกเห็นไหมคะ เห็นดูกตรงเนี้ย ใช่ไหมคะ เห็นดูกตรงเนี้ย คือคุณสุใช้ จากโค้งใช้ได้ฟู แล้วก็ใช้ได้ทั้งหมดสามเส้นนะคะจากเล็กทำไม่ได้ต้องใช้จากอุตสาหกรรมนะคะจากอุตสาหกรรม เพราะว่าได้เขาจะยืดหยุ่นตามเสื้อเลยนะคะก็จะไม่มีขาดเลยนะคะ ได้นี้ก็คือ จะไม่ขาดเลยนะคะเพราะว่าใช้ ใช้ได้ทั้งหมด สามเส้น เป็นด้ายฟู นะคะด้ายธรรมดาทำไม่ได้จากก็ต้องจากอุตสาหกรรมนะคะสุทำจากโรงงานกรุงเทพมานะคะ ก็สุดดีไซน์แล้วก็ออกแบบสำหรับ งานถักเลยนะคะ ทีนี้พอ พอเราพลิก เนาะพอเราพลิกเรียบร้อยใช่ไหมคะพลิกเรียบร้อยทำไง ตัวเสื้อทรงสุก็พับพลิกมันจะหน้าหลังอยู่แล้วเห็นคะ สูงต่ำอยู่แล้วเนาะ ก็รู้ก็จะรู้กัน นะคะ ก็ใส่แขนเข้าไป เห็นไหมคะ ใส่แขนเข้าไป และฝั่งนี้ก็ใส่แขนเข้าไป นะคะ ใส่แขนเข้าไปเนาะ ใส่แขนเข้าไปปุ๊บ เวลาเรา เวลาเราเนี่ย นะคะเดี๋ยวคุณสุเอามาให้ดูใกล้ๆนะ ใกล้คุณสุ ขยับตรงนี้ เห็นไหมคะ ขยับประมาณข้อมือหนึ่ง เห็นไหมคะ ให้มันห่างเพื่อให้มันเห็นช่องไฟ นะคะ ให้มันห่างจากจากจากตัว จากตัวเสื้อ แล้วเราก็ใช้ เข็มหมุดนะคะกัดไว้นะคะ กัดไว้ก่อน เพื่อมัน ก็เหมือนเราสอยเสื้อธรรมดา นะคะ ทีนี้ก็ มาฝั่งนี้ ให้ขยับประมาณข้อมือหนึ่งเห็นไหมคะ ขยับข้อมือหนึ่ง แล้วเราก็ เข็มหมุดกัด นะคะ เข็มหมุด อย่างนี้นะคะ อันนี้คือ เห็นไหมคะ เห็นไหม นะคะ เราก็ดูว่า โอเคไหม นะ ด้านหน้าด้านหลังเขา โอเคไหม นะคะ ตอนนี้เราก็ สอย สอยเสื้อก็ นะ เดี๋ยวคุณสุ พลิกให้ดู ว่าเราใส่สีน้ำเงินแล้วมัน โอเคไหมนะคะเดี๋ยวคุณสุขอคลิปสองนะ